สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องลงทุนอะไรดี กับผมพี่หน้าจืดคนเดิมครับ วันนี้เราจะคุยกันเรื่องหุ้น ASML ที่อยู่ดีๆ ก็ร่วงแรงกว่า สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ในคืนเดียว ทั้งที่งบการเงินออกมาดีเกินคาดครับ
ใช่เลยค่ะพี่หน้าจืด ฟังดูชวนงงใช่ไหมคะ งบดีแต่หุ้นดิ่ง คนที่ไม่ได้ตามข่าวอาจเข้าใจผิดว่าเกิดอะไรแย่มากๆขึ้นกับบริษัทนี้
เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไล่เรียงกันว่า เกิดอะไรขึ้นและ ASML เป็นใคร ทำไมถึงสำคัญกับโลกใบนี้ขนาดนั้น
เริ่มจากพื้นฐานก่อนเลย ASML คือผู้ผลิตเครื่อง EUV สำหรับผลิตชิปที่เล็กและแรงที่สุดในโลกนะคะ ซึ่งถ้าจะทำชิป เอ ไอ หรือสมาร์ทโฟนระดับพรีเมียมตอนนี้ ยังไงก็ต้องพึ่งเขา
จริงครับ บริษัทนี้แทบจะผูกขาดการผลิตเครื่องจักรลิโทรกราฟีแบบ EUV ซึ่งซับซ้อนและลงทุนวิจัยมานานหลายสิบปีครับ
ปี สองพันยี่สิบสาม เขาส่งมอบเครื่อง EUV ไปกว่า ห้าสิบ เครื่อง ราคาต่อเครื่องก็อยู่ที่ราว สองร้อยถึงสามร้อย ล้านยูโร ไม่รวมรายได้จากการดูแลหลังการขายอีกเพียบ
ยังมีสิทธิบัตรกว่า หมื่นห้าพัน รายการ และพาร์ทเนอร์หลักคือ Zeiss ที่ผลิตเลนส์ระดับนาโน เรียกว่าใครอยากทำเครื่องแข่งต้องเริ่มจากศูนย์เลยครับ
บริษัทใหญ่ ๆ อย่าง Apple, Nvidia, Tesla แม้จะไม่ได้ซื้อเครื่องโดยตรง แต่ก็อยู่ในห่วงโซ่อุปทานที่พึ่งพา ASML ค่ะ
พูดง่ายๆก็คือ ถ้าไม่มี ASML โลกนี้อาจไม่มีชิป สาม นาโนเมตร หรือ เอ ไอ อย่างที่เราใช้อยู่ตอนนี้ครับ
แต่กลับกลายเป็นว่า ไตรมาส สอง ปี สองพันยี่สิบห้า ที่เพิ่งประกาศออกมานั้น รายได้ กำไร และคำสั่งซื้อใหม่ดีกว่าที่นักวิเคราะห์คาดทุกตัว แต่ราคาหุ้นกลับร่วงหนัก
รายได้อยู่ที่ เจ็ดจุดเจ็ด พันล้านยูโร กำไร สองจุดสองเก้า ล้านยูโร และคำสั่งซื้อใหม่ ห้าจุดห้าสี่ ล้านยูโร โดย สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์เป็นเครื่อง EUV แต่หุ้นร่วงเพราะ
เพราะผู้บริหารเตือนว่า ปี สองพันยี่สิบหก ยังมีความไม่แน่นอนเยอะมาก ทั้งเรื่องเศรษฐกิจโลก ความตึงเครียดทางการค้า และการลงทุนจากลูกค้ารายใหญ่
ลูกค้าอย่าง TSMC Samsung และ Intel เริ่มชะลอคำสั่งซื้อ เพราะยังรอดูนโยบายภาษีนำเข้าของสหรัฐครับ
ฝั่งจีนก็ไม่สามารถสั่งเครื่อง EUV ได้ตรงๆ เพราะมีข้อจำกัดจากฝั่งตะวันตก ทำให้บริษัทต้องไปขยายตลาดในอินเดีย ญี่ปุ่น และยุโรป
แต่ในด้านดีคือ ASML ไม่มีหนี้และยังมีเงินสดในมือเยอะมาก พร้อมลงทุนใน อาร์ แอนด์ ดี อย่างต่อเนื่องครับ
ผู้บริหารก็ถือหุ้นเองเยอะพอสมควร แสดงว่ามั่นใจในบริษัทจริง ๆ
แถมล่าสุดยังประกาศเปิดศูนย์ อาร์ แอนด์ ดี ใหม่ที่เบอร์ลิน และร่วมมือกับมหาวิทยาลัย พัฒนาบุคลากรเฉพาะทางด้วยครับ
มีข่าวว่าเริ่มจับมือกับสตาร์ทอัพที่พัฒนา Quantum Lithography แล้วด้วย อนาคตอาจก้าวข้าม EUV ไปอีกขั้น
อย่างไม่พอครับ ตอนนี้ยังมีการวิจัยเครื่อง EUV รุ่นใหม่ ที่ใช้พลังงานต่ำลง เพื่อให้เข้ากับเทรนด์ ESG และ Green Tech ด้วยครับ
ในแง่ของโมเดลธุรกิจ ASML ไม่ได้แค่ขายเครื่อง แต่ยังมีรายได้จากการบำรุงรักษา การอัปเกรด และระบบ AI ช่วยควบคุม Defect Rate
ใช่ครับ ตอนนี้เขากำลังเปลี่ยนบทบาทจากผู้ผลิตเครื่องเป็น Tech Solution Provider แบบครบวงจรครับ
ย้อนดูราคาหุ้น ห้า ปีที่ผ่านมา ขึ้นจากราว สองร้อย ดอลลาร์ ไปเกิน เก้าร้อย ดอลลาร์ แม้จะพักฐานแต่ก็ยัง outperform NASDAQ และ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย
ถ้ามองระยะยาว ASML คือผู้ที่อยู่เบื้องหลังเกือบทุกเทคโนโลยีในโลกยุคดิจิทัล ไม่ว่าจะเป็น AI รถยนต์ไฟฟ้า หรืออุตสาหกรรมการแพทย์
พูดง่ายๆก็คือถ้าโลกจะเดินหน้าไปด้วยชิปส์ ASML ก็คือผู้ที่ถือ key เทคโนโลยีอยู่ในมือ
แน่นอนครับ คลิปนี้ไม่ได้เป็นคำแนะนำการลงทุนนะครับ เราแค่อยากชวนคุยให้เห็นภาพรวมที่ชัดเจนมากขึ้น
ใครที่อยากศึกษาลึกๆ ก็ลองตามข่าวจากฝั่งยุโรป และรายงานผู้ถือหุ้นของ ASML ประกอบกันได้นะคะ
อย่าลืมกด Like และ Subscribe ให้ช่องลงทุนอะไรดี แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า
ขอบคุณที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ